อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง แนวข้อสอบ PAT สองเนาะในส่วนของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้า ดูแนวข้อสอบกัน เราก็จะมาดูทบทวนเนื้อหาก่อนว่า เราต้องรู้เนื้อหาอะไรบ้างเพื่อจะ เอาไปใช้สู้ในสนามสอบ PAT กัน ทีเนี้ย สิ่งแรกที่ต้องรู้ครับพื้นฐานเลยก็คือ ระยะทางแล้วก็การกระจัด อันเนี้ยต้องแยกให้ออกแล้วว่าระยะทางเป็นยังไง การกระจัดเป็นยังไงเนาะ อ่าระยะทางครับก็คือความยาวตามแนวที่เคลื่อนที่ได้จริงครับ ซึ่งมันเป็นปริมาณสเกลาร์เนาะ อ่าส่วนการกระจัดก็คือความยาวที่วัดได้ครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็มันจะเป็นเวกเตอร์ อ่าโดยปกติครับถ้าเราสังเกตดูการเคลื่อนที่เนาะ A ไปหา B นะครับ ถ้าระยะทางของเราหน้าตาแบบเนี้ย การกระจัดก็จะยิงเป็นเส้นตรงปึ๊บไปเลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าโดยปกติเนาะระยะทางการกระจัดเนี่ยระยะทางมันจะมากกว่าการกระจัดเสมอครับ แต่มีโอกาสที่มันจะเท่ากันได้ก็คือเหตุการณ์ที่มันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงระยะทางการกระจัดมันก็จะเท่ากัน ทีนี้ถามว่าการกระจัดเป็นศูนย์ได้ได้ยังไงก็คือได้ตอนที่มันเคลื่อนที่งอกแงกงอกแงกแล้วก็สามารถกลับมาที่จุดเดิมหรือจุดเริ่มต้นของมันได้ อันนี้ก็คือการกระจัดจะเป็นศูนย์ครับ แต่ว่าระยะทางของเราเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์นะ แล้วก็สิ่งต้องรู้อีกเนื้อหาหนึ่งก็คือ อัตราเร็วเฉลี่ยแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยสองคำเนี่ยเราก็ต้องแยกให้ออกว่าไอ้อัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันคืออะไร และไอ้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันคืออะไร อัตราเร็วเฉลี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ครับ ในหนึ่งหน่วยเวลาก็คือเอาง่ายๆ v เท่ากับ s ส่วน t ซึ่งเราจะเอา ระยะทางมาหาอัตราเร็ว ส่วนถ้าเป็นความเร็วครับก็คือการกระจัดครับ ต่อเวลา สังเกตเนาะถ้าสรุปการหาอัตราเร็วเฉลี่ยเอาระยะทางส่วนด้วยเวลา ถ้าเป็นความเร็วครับเอาการกระจัดส่วนด้วยเวลาอ่านโจทย์ดีๆในข้อสอบนะครับว่ามันให้ถามมันถามหาอะไร ทีนี้ ถ้าโดยธรรมชาติอย่างที่บอกครับถ้าระยะทางเนี่ยมันมากกว่าการกระจัดมันจะทำให้อัตราเร็วเนี่ยครับมากกว่าความเร็วด้วย ถ้าระยะทางการกระจัดมันเท่ากันครับอัตราเร็วก็จะเท่ากับความเร็วด้วย อ่าส่วนอีกอันนึงก็คือต้องรู้คือความเร่งครับความเร่งเนี่ยก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา ซึ่งการเปลี่ยนความเร็วจะมีอยู่สองแบบก็คือ เปลี่ยนแบบเออมันเพิ่มขึ้น ถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นเราจะเรียกว่าความเร่งซึ่ง A ออกมาจะเป็นบวก แต่พอถ้า หามาละ A มันติดลบอันนั้นเขาเรียกว่าความหน่วงซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ความเร็วของเรามันจะลดลงเรื่อยๆ สูตรที่ใช้ก็ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ส่วน t ครับคือจะไม่ง่ายก็คือเอาความเร็วสุดท้ายลบความเร็วเริ่มต้นส่วนด้วยเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนความเร็ว โอเคเนาะก็คือสรุปให้ตรงนี้ครับว่า A เป็นบวกเนี่ยเรียกว่าความเร่งนะก็คือความเร็วของเรามีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนถ้าหามาและ A เราติดลบครับก็คือเรียกว่าความหน่วงนะก็เรียกว่าความเร็วมีค่าลดลงเรื่อยๆถ้าคำนวณออกมาเสร็จปุ๊บ A เป็นศูนย์ครับก็เลยหมายความว่าเหตุการณ์เนี่ยความเร็วของเราไม่เปลี่ยนก็คือความเร็วคงที่นั่นเอง ทีนี้ถ้าพูดถึงกราฟนิดนึงครับกราฟของการเคลื่อนที่ อ่ะกราฟมันจะมีอยู่สามแบบก็คือมีกราฟการกระจัดกับเวลาเขาเรียกว่ากราฟ เอส ที แล้วก็กราฟของความเร็วกับเวลาก็คือกราฟ วี ที แล้วก็กราฟของความเร่งกับเวลาก็คือ เอ ที ทีนี้มาดูคร่าวๆว่ากราฟกราฟแรกก็คือกราฟ เอส ที เนี่ยถ้าเราเจอกราฟ เอส ที ต้องรู้ว่า พื้นที่ใต้กราฟกับความชันของมันเนี่ยบอกอะไรได้บ้างซึ่งถ้าเป็นกราฟ เอส ที เนาะพื้นที่ใต้กราฟเขาบอกว่าไม่บอกอะไรครับแต่ความชันที่สำคัญหน่อยความชันของมันเนี่ยเอาไว้บอกความเร็ว ซึ่งเวลาหาความชันเทคนิคเนาะถ้าจะหาความชันของเส้นตรงเส้นเนี้ยครับ เราก็จะหาคู่ดับมาสองคู่ในเส้นตรงเส้นเนี้ยเพื่อหาความชัน โดยเทคนิคครับได้คู่ดับมาสองคู่เสร็จแล้วแล้วก็จับเลยครับเอาเลขข้างหลังเนี่ยลบกันส่วนด้วยเลขข้างหน้าลบกันมันก็จะกลายเป็นความชันซึ่งความชันมันจะบอกความเร็ว ทีนี้พอกราฟที่สองครับก็คือกราฟของความเร็วกับเวลา พื้นที่ใต้กราฟของมันครับจะบอกระยะทางและก็การกระจัดถ้าเรามีแค่กราฟด้านบนอย่างเดียว ระยะทางการกระจัดมันก็จะเท่ากันแต่พอเรามีกราฟบนกราฟล่างหน้าตาแบบนี้ครับ ระยะทางการกระจัดมันจะไม่เท่าละ เวลาหาระยะทางครับเราก็จะ หาพื้นที่ของสองนี่เนาะสอง สองกราฟบนกราฟล่างนี่ครับแล้วก็จับมันบวกกันได้เลย จะเป็นระยะทางออกมาแต่พอจะหาการกระจัดเนี่ยเราก็หาพื้นที่บนเหมือนเดิมหาพื้นที่ล่างเหมือนเดิมแต่เอามาลบกันมันจะกลายเป็นการกระจัดนั่นเองครับ แล้วก็ความชันของกราฟ วี ที ยังบอกนี่อีกครับบอกความเร่งครับ แล้วก็พิจารณาเล่นว่าอ๋อถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นหมายความว่าถ้ามันชันขึ้นเนี่ยค่าความชันเป็นบวกก็คือความเร่งมันจะเป็นบวก ถ้ามันชันลงก็คือเวลาผ่านไปความเร็วมันลดลงเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็คือ ความชันต้องติดลบเขาเรียกว่าความหน่วงนั่นเอง ส่วนกราฟระหว่างความเร่งกับเวลาคือว่ากราฟ เอ ที ครับ พื้นที่ใต้กราฟสำคัญก็คือมันเอาไว้บอก ผลต่างของความเร็วหรือว่า เดลต้า วี ก็คือเอา V สุดท้ายลบ V เริ่มต้นนี่แหละจะเป็นพื้นที่ใต้กราฟของเราครับ ส่วนความชันของกราฟมันก็จะไม่บอกอะไรเลย นี่คือพูดถึงเรื่องกราฟเนาะ อ่ะทีนี้เราพูดถึงการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่มีความเร่งคงตัวคำว่ามีความเร่งคงตัวก็คือ มันมีความเร่งนั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับมีความเร่งก็คือความเร่งของเราไม่เป็นศูนย์ครับเราจะใช้สูตรสมการอยู่ห้าตัวนี้ ก็ ควรจำให้ได้แล้วเนาะเพราะว่าเราใกล้สอบแล้วครับควรจำให้ได้แล้วว่าสูตรนี้ใช้ยังไงก็คือเทคนิค ถ้าเราทำโจทย์แนวโจทย์พวกนี้ครับเราต้องหาตัวแปรครบสี่ตัวให้ได้ หาตัวแปรครบสี่ตัวครับแล้วไม่รู้ว่ามันไม่มีตัวไหนไม่พูดถึงตัวไหนเราจะใช้สูตรตัวนั้นเหมือนกับเช่นตัวอย่างเราหาออกมาเนี่ยเราได้ตัวแปรก็คือสี่ตัวครับ ในโจทย์เนี่ยไม่พูดถึงระยะทางการกระจัดเลยแล้วก็มาใช้สูตรเนี่ยก็คือสูตร no s ก็ตั้งสูตรนี้ขึ้นมาในการแก้โจทย์ ถ้าอ่านโจทย์ปุ๊บความเร็วคงที่ก็คือ a เป็นศูนย์ครับมีแค่สมการเดียวเลยก็คือ s เท่ากับ vt ทีนี้เมื่อกี้มันเป็นการเคลื่อนที่แนว เส้นตรงที่เป็นแนวระดับต่อมาจะเป็นการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงที่เป็นแนวดิ่งครับ สูตรที่ใช้สังเกตเนาะมันจะเป็นสูตรเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าไอ้ถ้าเป็นแนวดิ่งเนี่ยเราจะมีความเร่งเฉพาะครับเขาเรียกว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงซึ่งก็คือนี่แหละค่า g ของเราคือ เก้าจุดแปด แล้วก็หยวนๆเนาะใช้สิบได้ในการคำนวณครับ เทคนิค ของแนวดิ่งมันจะมีสิ่งที่ต้องระวังอันนึงก็คือเครื่องหมายครับ ก็คือเราจะให้ u เนี่ยมีค่าเป็นบวกเสมอครับอะไรที่เดียวกับ u เนี่ยมันก็จะเป็นบวกด้วยอะไรที่ตรงข้าม u มันก็จะติดลบระวังดีๆเลยครับเรื่องนี้ เพราะว่าแนวดิ่งมันจะมีทั้งแบบตกลงมาแล้วก็แบบขึ้นไปในสองแนว ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้พื้นฐานครับอ่านโจทย์ปุ๊บเจอคำว่าปล่อย คำว่าปล่อยก็คือหมายความว่าความเร็วต้นมันจะเป็นศูนย์เราต้องรู้อัตโนมัติ ถ้ามีคำว่าคว้างมีคำว่าโยนเนี่ยโอเค u เราไม่เป็นศูนย์ละ แล้วก็ u เราลงใช่ไหมครับแล้วมันก็ทิศตามค่า g หมายความว่าเหตุการณ์ที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยมันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทบพื้นครับมันจะมีความเร็วก็คือ vmax ในทางกลับกันถ้าเราโยนวัตถุขึ้นครับ โยนขึ้นเนี่ยซึ่ง u ของเรากับ g เนี่ยมันตรงข้ามกันหมายความว่าเหตุการณ์เนี่ยความเร็วของเราจะเริ่มช้าลงหรือลดลงเรื่อยๆครับลดลงเรื่อยๆจน มันขึ้นไม่ได้สูงสุดความเร็วของมันก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง แล้วก็สิ่งรุ่นนี้ก็คือถ้าเราโยนขึ้นแล้วกลับตกลงมาตำแหน่งเดิมครับการกระจัดของมันก็จะเป็นศูนย์นะอันนี้ต้องรู้ อ่ะทีนี้เราจะมาลองดูหน้าตาโจทย์กันนะว่าถ้าเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ยหน้าตาโจทย์ของข้อสอบแพทมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน มาดูข้อสี่ครับ อ่านักเรียนคนหนึ่ง วิ่งไปทางทิศตะวันตกครับด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยสามเมตรต่อวิเป็นระยะทางสามร้อยเมตรจากนั้นก็เลยวิ่งไปทางทิศเหนือ ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยสองเมตรต่อวิเป็นระยะทางสี่ร้อยเมตร อัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยตลอดการเคลื่อนที่ของเขาเป็นกี่เมตรต่อวิอ่ะหาสองคำถามเลยครับหาอัตราเร็วและหาความเร็ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนแรกก็คือวาดภาพออกมาครับว่าหน้าตาภาพจะเป็นยังไงเนาะ มันบอกว่าเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกครับ ทางนี้ อ่า ซึ่งให้เป็น วี หนึ่ง ก็แล้วกันเนาะ ให้ระยะทาง เอส หนึ่ง มาครับคือสามร้อย เมตร และบอกว่าขึ้นไปทิศเหนือครับ อ่าด้วย วี สอง ครับก็คือสองเมตรต่อวิระยะทางก็จะ กลายเป็นสี่ร้อยครับ เมตรนี่คือภาพที่ให้มาเนาะ อ่าเราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยเราตั้งสูตรขึ้นมาเลยครับมันถามอะไรตั้งสูตรมันขึ้นมา มันให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยก็ตั้งเลยครับ v เท่ากับ s ส่วน t ที่ถ้ามันมีหลายช่วงแบบนี้ก็คือเราจะหาระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมด พอเราดูดีเราจะติดอยู่ตัวหนึ่งก็คือเรายังไม่รู้เวลาของมันครับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันใช้เวลาไปเท่าไหร่ ก็เลยต้องไปหาเวลาของแต่ละช่วงเหตุการณ์ก่อนครับ อ่ามาหาเวลาของ ช่วงแรกครับอ่าที่หนึ่งก็คือ เอส หนึ่ง ส่วน วี หนึ่ง เนาะก็คือเอาสามร้อยส่วนด้วยสามครับก็คือได้หนึ่งร้อยวินาที ทีนี้เรามาหา ที สอง ครับก็เหมือนกันก็ เอาสี่ร้อยก็คือ s ส่วน v ครับเอาสี่ร้อยส่วนด้วยสอง อ่า ที สอง ของเราก็คือ สองร้อยวินาที ดังนั้นครับหมายความว่าเวลาทั้งหมดของสองเหตุการณ์เนี่ยรวมกันมันก็คือสามร้อย อ่าแทนค่าได้แล้วครับ ระยะทางทั้งหมดของเราครับ ก็คือ เจ็ดร้อยเนาะเอาสามร้อยบวกสี่ร้อยให้ดูเลยครับ แล้วก็ส่วนด้วยเวลาของเราก็คือหนึ่งร้อยบวกกับสองร้อย ดังนั้นเราได้อัตราเร็วเฉลี่ยแล้วครับก็คือเป็นเจ็ดร้อยส่วนสามร้อย อ่าศูนย์ตัดศูนย์ไปก่อนทีนี้เราเหลือเจ็ดส่วนสาม เจ็ดส่วนสามเนี่ยมันสองกว่าเราไปดูช้อยเลยครับไม่ต้องไปตั้งหารให้เสียเวลานะ เราดูช้อยปุ๊บเนี่ยมันก็คือมี สองจุดสามสาม ครับที่ใกล้เคียง เสร็จแล้วทีนี้ถามว่าเราสามารถตอบได้เลยไหม ตอบได้เลย เพราะว่าถ้าเรารู้หน้าตาเหตุการณ์แบบนี้ครับ ระยะทางมันมากกว่าการกระจัด ถ้าเราหาการกระจัดคร่าวๆเนาะนี่คือการกระจัดครับ ซึ่งมันก็ต้องเป็นห้าร้อยเมตร เพราะเราเจอสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนั่นเอง ถ้าระยะทางมันมากกว่าการกระจัด อัตราเร็วก็ต้องมากกว่าความเร็ว หรือง่ายความเร็วมันจะน้อยกว่าครับ เราสามารถตอบได้เลยโดยไม่ต้องทำต่อก็คือตอบข้อสามครับ เพราะว่าไอ้ความเร็วมันจะน้อยกว่า แต่ว่าอ่ะลองมาหาเล่นๆดูก็แล้วกันครับ ก็ตั้งเลยจะหาไอ้ความเร็วใช่ไหม แล้วก็ตั้ง v ครับ เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลา การกระจัดของเราก็นี่แหละห้าร้อยส่วนด้วยเวลาครับก็คือสามร้อยเหมือนกันเลย เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เลยครับ อ่ะก็จะตอบข้อนี้อ่ะข้อห้าเลยเนาะ ข้อห้ารถยนต์คันหนึ่งครับแล่นจากหยุดนิ่งไปตามถนนตรงครับด้วยความเร่ง หนึ่งจุดสอง เมตรต่อวินาที มาต้องยกกำลังสองนะ ในเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ หลังจากนั้นรถยนต์แล่นไปด้วยความเร็วคงที่ต่อครับเป็นเวลา หนึ่ง นาที ทันใดนั้นมีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถครับที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก คนขับก็ตัดสินใจเบรกรถทันทีครับจนทำให้รถหยุดนิ่งภายในเวลา สิบ วินาที ระยะทางที่รถยนต์เคลื่อนที่ไปได้เป็นเท่าใด พออ่านโจทย์เหนื่อยเลยครับ อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเหนื่อยเลย ก็มาแบ่งเหตุการณ์ว่าอ่านโจทย์เสร็จเนี่ยมันมีเหตุการณ์กี่ช่วง ซึ่งเราอ่านแล้วเนาะเริ่มต้นเนี่ยครับจากหยุดนิ่งเลย ไปได้ ยี่สิบ วิ หลังจากนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่สองครับแล่นไปด้วยความเร็วคงที่อีกหนึ่งนาที ทันใดนั้นสุนัขวิ่งตัดหน้าครับ มีเหตุการณ์ที่สามละ เขาเบรกรถทันทีครับ ทำให้รถหยุดนิ่งภายในเวลา สิบ วินาที อ่า แล้วก็ถ้าเจอโจทย์แนวแบบนี้เขาเรียกเป็นแนวช่วงเหตุการณ์ เราจะต้องแบ่งเส้นเป็นช่วงเหตุการณ์ แล้วก็หาระยะทางของแต่ละช่วง แล้วจับระยะทางเนี่ยมาบวกกัน มาดูช่วงแรกของเราครับ ก็คือช่วงสีเขียวเนาะ มันให้อะไรมาบ้างเราต้องมาวิเคราะห์ครับ มันให้คำว่าหยุดนิ่งก็คือมันให้ความเร็วต้นมาครับก็คือศูนย์อ่าให้ความเร่งมาครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวิกำลังสองให้เวลามาด้วยเนาะก็คือยี่สิบนี่เป็น เอ หนึ่ง เนาะอันนี้เป็น ที หนึ่ง ครับยี่สิบวินาทีนี่คือเขาให้มาแล้วจะสามารถหาระยะทางได้ทีนี้ช่วงที่สองครับมันแล่นด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมครับเขียนก่อนเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นเหตุการณ์ก็คือ v คงที่เนาะมันให้แค่เวลามาครับเขียนเวลาไว้ก่อนก็คือหนึ่งนาทีนะอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยครับก็คือหกสิบวินาทีเบรกต่อมาเบรกครับเบรกรถทันทีเป็นช่วงที่สามละอ่ารถหยุดนิ่งครับหมายความว่าสุดท้ายเนี่ย วี สาม มันจะเป็นศูนย์ครับมันให้เวลามาเหมือนกันก็คือสิบวินาทีค่อยๆมาหาระยะทางทีละช่วงกันครับว่าระยะทางช่วงแรกเท่าไหร่ทีนี้มาวิเคราะห์ว่าเราจะหาระยะทางยังไงกันอ่าอันนี้คือ เอส หนึ่ง เนาะจะหาครับพอเราเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีตัวแปรอยู่สี่ตัวแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มันมีความเร่งด้วยครับก็ต้องใช้สูตรห้าสูตรเลือกมาเลยครับมัน no อะไรก็คือ no v ใช้สูตรนี้เลยครับ เอส หนึ่ง เท่ากับ ยู หนึ่ง ที หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง เอ หนึ่ง ที หนึ่ง กำลังสองครับหยุดตัดที่ไปก่อนอ่าแทนค่าให้เสร็จครับ เอส หนึ่ง ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองอ่า A ก็ หนึ่งจุดห้า นะอ่า ที หนึ่ง ก็ยี่สิบกำลังสองครับค่อยๆไล่ไปคิดออกมาปุ๊บปั๊บมันจะได้สามร้อยเมตรนี่คือเป็น เอส หนึ่ง เก็บไว้ก่อนครับต่อมาเราก็จะมาหา เอส สอง กันอ่า เอส สอง ของเราครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มี v คงที่ใช่ไหมทีนี้ก่อนที่จะไปหาเนี่ยครับเราจะใช้สูตรนี้แน่เพราะว่าคำว่าความเร็วคงที่เนี่ยความเร่งของเราจะเป็นศูนย์ครับแล้วก็เลยจะใช้สูตร เอส สอง เท่ากับ วี สอง ที สอง แต่ว่า วี สอง เรายังไม่รู้เลย เราต้องไล่ย้อนกลับไปที่เหตุการณ์แรกครับว่าตอนที่มันใช้เวลา ยี่สิบ วิเนี่ยจนมาถึงสุดเนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ที่สองเนี่ยครับความเร็วสุดท้ายของมันคือเท่าไหร่เราต้องหา v ของหนึ่งให้ได้ครับ เพราะ v ของหนึ่งมันจะไปเท่ากับ v ของสองเพราะว่า มันจะต่อเนื่องจากเหตุการณ์แรกเนาะแล้วมันจะคงที่ไปเรื่อย ทีนี้เราจะหา v หนึ่งยังไงแล้วก็มาแอบแอบหาอยู่นี่ก็แล้วกัน v หนึ่งเท่ากับ u หนึ่งบวก a หนึ่ง t เลยครับ อ่า u หนึ่งเป็นศูนย์ตัดทิ้งไปก่อน a ก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณกับเวลาก็คือ ยี่สิบ ครับ อ่าดังนั้น v หนึ่งของเราเลยกลายเป็น สามสิบ เมตรต่อวิเนาะ ดังนั้นไอ้ v สองเนี่ยครับ ก็ต้องเป็น สามสิบ เมตรต่อวิด้วยเพราะมันขับคงที่มันจะคงที่ยาวเลยครับ หกสิบ วิเนี่ยมันจะวิ่ง สามสิบ เมตรต่อวิตลอดเลย แล้วก็ แทนค่าไปครับ v สองเลยกลายเป็น สามสิบ คูณเวลาก็คือ หกสิบ เนาะ ดังนั้นครับ s สองมาเลยกลายเป็น หนึ่งร้อยแปด อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ เมตร ทีนี้เมื่อกี้เราไล่ดูแล้วว่า v ที่มันต่อเนื่องมาเนี่ยครับ มันขับมาก็คือ สามสิบ เมตรต่อวิเนาะ พอมาถึงเหตุการณ์ที่สามครับเรารู้เลยว่าเหตุการณ์ที่สามเนี่ย u ของเหตุการณ์ที่สามมันก็คือ สามสิบ เมตรต่อวิครับที่มันต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่สอง เราจะหาระยะทางเนาะของช่วงที่สามครับ อ่าเราเหมือนเดิมเลยมันมันเบรกใช่ไหมมันเบรกก็คือมีมีมีความหน่วงมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับ แล้วก็มี u มี v มี t มี s ครับ no a ไม่มีตัว a ใช่ไหมแล้วก็ต้องใช้สูตร s สาม ครับก็คือ u สามบวก v สามส่วนสองคูณ t สามครับ อ่ะเห็นค่าเลยเนาะ u สาม ของเราครับ ก็คือ สามสิบ แต่ v สาม เป็นศูนย์เนาะเพราะมันเบรกครับมันหยุดสุดท้ายมันหยุดหารสองเลยแล้วก็คูณ t ก็คือสิบครับ อ่ะออกมาเบสเสร็จครับมันได้ s สาม มันเลยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ได้แล้วครับนี่คือระยะทางทั้งหมดของเราครับจับมันบวกกันสรุปเลย s ทั้งหมดของเหตุการณ์นี้ครับ อ่ะจับบวกกันมันเลยกลายเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตรเนาะ นี่คืออีกแนวข้อสอบแพทหนึ่งครับ ข้อหนึ่งที่เป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าเดี๋ยวขอดูอีกสองข้อเนาะเขาจะปิดคลิปกันครับ อ่ะโอเคมาดูข้อต่อมาครับ เป็นแนวข้อสอบ PAT สองปีหกสองเลยครับ อ่าพิจารณากราฟความเร็วในแนวดิ่งครับมันบอกว่าเป็นแนวดิ่งนะ ของวัตถุหนึ่งครับเป็นดังรูปการเคลื่อนที่ของวัตถุในข้อใดมีความเร็วในแนวดิ่งสอดคล้องกับกราฟนี้ครับ อ่ะมาดูเหตุการณ์ก่อน กราฟของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ศูนย์ครับ เริ่มที่ศูนย์วินาทีเนี่ยมันมีความเร็วก็คือ v แล้วพอผ่านไปครับเวลาผ่านไปปรากฏว่าความเร็วของเรามันลดลงเรื่อยๆครับ แล้วก็ทะลุลงมาติดลบด้วย หมายความว่าเหตุการณ์ของเราจะเป็นแบบนี้ครับนี่คือพื้นเนาะ อันนี้เป็นวัตถุครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่แนวดิ่งแล้วความเร็วลดลงนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เราโยนวัตถุขึ้นใช่ไหม โยนวัตถุขึ้นครับ เนี่ย ก็คือความเร็วมันจะลดลง แล้วมันมีติดลบก็คือมันกลับทิศครับมันกลับทิศก็หมายความว่ามันจะโค้งกลับมา โค้งกลับมาแนวนี้ด้วยครับ เหตุการณ์ของเราจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราก็จะเลือกตอบครับก็คือตอบ โยนวัตถุขึ้นก็คือข้อสามเสร็จเลยครับ อ่า เราวิเคราะห์ง่ายๆว่าอ๋อเหตุการณ์แบบเนี้ยเวลาผ่านไปครับความเร็วมันลดลงเรื่อยๆ ถ้าเป็นแนวดิ่งก็คือถ้าเหตุการณ์ที่ความเร็วลดลงเรื่อยๆก็คือมันกำลังจะขึ้น อ่าข้อเจ็ดนะครับ ในการลงจอดในแนวดิ่งของยานอวกาศบนดวงจันทร์ครับซึ่งมีค่าความเร่งโน้มถ่วงเท่ากับ นี่เป็นค่า G ของดวงจันทร์เนาะ ให้ค่า G ของดวงจันทร์มาครับ จากความสูงหนึ่งร้อยเมตรและอัตราเร็วเริ่มต้นครับ อ่ามันเป็นยี่สิบนะครับพอดีครูพิมพ์ตกครับ มันเป็นยี่สิบเมตรต่อวิ จะต้องใช้จรวดขับดันด้วยความเร่งเท่าไหร่เพื่อชะลอถ้าคำว่าชะลอเนี่ยหมายความว่า หากออกมาเนี่ย A ของเราเนี่ยครับมันจะต้อง ต้องติดลบแน่ๆเพราะไม่ใช่คำว่า ชะลอ จนมีอัตราเร็วเป็นศูนย์พอดีเมื่อสัมผัสพื้นครับอ่ะเราวาดพื้นผิวของดวงจันทร์ขึ้นมา แล้วก็มียานลำลำหนึ่งเนาะ อ่า มีขาครับ ปิ้ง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 นี่คือยานก็แล้วกันครับ มันห่างจากพื้นตอนเนี้ย ก็คือหนึ่งร้อย เมตร มันมีความเร็วเริ่มต้นในการลงด้วยครับ คือ u เนี่ย ก็คือ ยี่สิบ เมตรต่อวิ มันมีค่า g ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ให้มันตกอิสระใช่ไหม ถ้ามันตกอิสระระวังเลยครับ มันให้ g มาเนี่ย เราได้ใช้ไหมต้องวิเคราะห์ดี มันไม่ได้ตกอิสระ หมายความว่าเวลาที่มันตกลงมาแนวดิ่งเนี่ย มันไม่ได้ตกอิสระ ค่า g มันจะไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามันมีแรงขับที่มันลงมันมาใช่ไหม ซึ่งเอาง่ายๆครับ มันจะมี ความเร่ง ตัวเนี้ยครับ เป็นตัวขับมัน ทีเนี้ยพอมันถึงพื้นครับ มันก็จะมีความเร็วสุดท้ายก็คือศูนย์ อ่ะพอดูดีครับ ค่า g เราไม่ได้ใช้นะพูดไปแล้วครับ เพราะมันไม่ได้ตกอิสระ มันมีแรงขับมันลงมาเรื่อยๆครับ ดังนั้นเราก็จะเลือกใช้สูตรที่ไม่มี t มาแก้โจทย์ข้อนี้ครับ อ่ะมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง a s นะครับ ถึงเป็นแนวดิ่ง แต่เป็นแนวดิ่งที่มี การขับดันของความเร่งครับ อ่ะ v ของเรามันเป็นศูนย์ครับสุดท้าย u u ของเราคือยี่สิบ กำลังสองบวกสองแต่ a ของเราเนี่ยมันทิศตรงข้ามกับ u ใช่ไหม ดังนั้นครับมันเลยต้องติดลบ เวลาคำนวณหาต้องติดลบแน่ๆ แล้วก็ s ก็คือหนึ่ง ร้อยครับ อันนี้กลายเป็นสี่ร้อยเนาะ แล้วก็บวกกับสอง ร้อย a อ่ะถ้าย้ำไม่ดีครับ a ของเราเนี่ยมันจะเป็นลบ สองเมตรต่อ นี่คือความหน่วงที่มันค่อยๆลงมาครับ เราก็จะสามารถตอบข้อหนึ่งได้แล้ว อ่านี่เป็นแนวข้อสอบแผนสองเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนาะ แล้วก็จะ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่ สละเวลาดูคลิปจนจบเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ครับ